สวัสดีครับ เมื่อกี้คลิปไลฟ์รู้สึกจะผิดพลาดเล็กน้อยหรือเปล่ามันไม่ยอมเข้าไปใน list เดี๋ยวเรามาทำคลิป 60 กันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะเปรียบเทียบ RG552 กับ Nintendo Switch Lite นะครับ เพราะมันขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับ จอก็ใกล้เคียงกัน touch screen เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ CPU แรงกว่านะครับ หลายเท่าตัวนักนะครับ มาดูสเปคของ 552 กันนะครับ สเปคของ 552 นี่นะครับ จากข้างกล่องดูรูปกล่องรอบด้านนะครับ สวยงามกล่องสีขาวนะครับ เรียบๆนะครับ มีแท่นชาร์จมาให้ด้วย เพราะว่าแท่นชาร์จต้องใช้ของเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ของตัวอื่นชาร์จไม่เข้านะครับ แรงไม่พอ มันเป็นฐาน 2 ก้อนนะครับ สเปค RK 3399 นะครับ Hexa-Core CPU 4 ตัวนะครับ A72 2 ตัว A53 4 ตัวนะครับ รันที่ 1.8 GHz นะครับ มีแรมถึง4 กิกนะครับ ไอ้ Nintendo นี่แรมกิกเดียวเองมั้งไปหยิบกล่อง Nintendo สินะครับ ตอนนี้กล่อง Nintendo Switch รู้สึกจะไม่บอกสเปคในนี้นะครับว่า CPU เท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องกดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้มีระบบเล่นได้ตั้งแต่เกมบอยนะครับ เกมบอยธรรมดา เกมบอยคัลเลอร์ เกมบอยแอดวานซ์ เกมบอย DS เกมบอยเล่นได้ 4 รุ่นเลยนะครับเกมเกียร์เล่นได้นะครับ Neo Geo Pocket เล่นได้นะครับ 5 6 เข้าไปแล้วนะ PlayStation 1 2 เล่นได้นะครับPlayStation 3 ไม่ได้นะครับ เท่าไหร่ 8 แล้วใช่ไหม Nintendo อีกอะนะครับ Nintendo SNES Nintendo Super Famicom Super Nintendo อีก 3-4 ตัวนะครับ Dreamcast Mega Drive Sega ได้หมดนะครับ Saturn ได้นะครับ PC Engine ได้เยอะแยะมากมายนะครับ จอใหญ่นะครับมันทำให้เล่นเกม DS ได้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูซิว่าเจ้า Nintendo เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ DS Lite Spec SPEC CPU มีไหมไม่มีบอกอีกโอ้ SPEC ไม่เอา Dimension แต่จะเอา CPU บ้าเปล่า มีแรมนะครับ มีแรมแค่ 4 เมกบ้าเปล่า คาร์ทิดอ่ะอ๋อไม่ใช่ มันไปขึ้น DS Lite ทำหาเลย ไม่ใช่ DS Lite Switch Lite บ้าเปล่า ใครจะไปดู DS Lite นะครับ Storage Capacity มี 32 กิก 60 กิก 256 นี่น่าจะหมายถึงแรมมาจอ 5.5 นิ้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกัน โอเค แม่ เข้ามาใน Nintendo นะครับ ตาม Nintendo เว็บไซต์เลย Storage CPU เป็น NVIDIA Custom Tegra Processor แต่ไม่บอก CPU ว่าเท่าไหร่ แต่ผมเห็นแวบๆว่ามัน 1.2 กิก นะครับ ตัวนี้ไม่บอกเดี๋ยวต้องไปเว็บคนอื่น โอเค ในวิกิพีเดียมีนะครับ <coughs> เป็น ARM Core A57 นะครับ A57 ARM 4 Cortex นะครับ ไม่รู้แปลว่าดูคอหรือแปลว่า อะไรนะ อยู่แค่ไม่ใช่ 1.2 นะครับ 1.02 กิกะเฮิรตซ์ อ๋อ Memory มีถึง 4 กิก มีแรม 4 กิกครับ เขาไม่ขี้เหร่เรื่องแรม เขารู้ Nintendo เขารู้ว่าไอ CPU ไม่ได้ช่วยอะไร CPU ช่วยสำหรับ Emulator นะครับ กราฟิกก็แค่Maxwell ตอนนั้นเอง โอเค โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าแรมในนะครับ เพราะฉะนั้นแรมเท่ากันนะครับ สองตัวนี้ แรมเท่ากันนะครับ ยังรัก Nintendo อยู่เพราะมันเล่นเกมฟรีได้เยอะ เดี๋ยวมันก็มีเกมฟรี เพราะผมเป็นคนไม่เล่นเกมให้จบอยู่แล้ว ผมเล่นแค่ทดลองเกมด่านแรก 2 ด่านนะครับ เกมใหม่ๆและกราฟิกสวยมากนะครับ กันด้งกันดั้มเกมสวยมาก แต่ว่าเกมเก่าๆที่เคยเล่นจบแล้ว และอยากกลับมาเล่นใหม่แล้วเครื่องแม่งพังหมดแล้ว หรือไม่รู้หายหัวไปไหนมั่งแล้วนี่เหลือแต่ Play 4 นี่นะ ขอเกมป๊าป๊าหน่อย นี่อันนี้นี่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ มาเร็ว นี่ที่ไดหน้านี่ thank you thank you นี่ อันนี้เป็นจอยของ PlayStation 3 นะครับเครื่องข้างหลังนั่นนะครับ มีตัว Supreme ตัวนั้นก็พันกว่าเกม ตัวนี้เล่นได้เป็นหมื่นเกมนะครับ เพราะว่าไอ้พวกเกม Nintendo นี่มันก็มีเป็นพันๆเกมอยู่แล้วนะครับ มี 7-8 System ก็ปาเข้าไป 8-9 พันเกม ว้าย จอหัก ทำไมจอผมคว่ำไปถ่ายดาดฟ้าซะแล้ว ไปถ่ายหลังคา สงสัยเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งนะ มันไม่ได้หนักเลยนะ มันไม่ควรที่จะล้มนะ เอาแค่นี้ก่อนครับ 6 นาที